เพิ่งได้เจดมาแล้วก็อัพประมาณนี้ไลโคนประมาณนี้ อัพไปเท่านี้ก่อน อันนี้ของสวมใส่ ไม่มีดาว ลองเอาไปลง Pure Fiction ดีกว่า เอาเจดมาลงเลย เราลองเอาเจดเราปั้นเจดยังไม่เสร็จหรอก แต่ลองมาลงก่อน อยากรู้ว่าเดือดแค่ไหน เดือดแบบว้าวเลยไหม
あら、うずうずしてるようね。
ห้องแรกเราจะไหวไหมเนี่ย
願いましょう。痛い？
เราจะปล่อย auto เลยนะ เราจะลองปล่อย auto ดูว่าจะไหวไหม ลองดู
2,000 years later.
さようなら。
เฮ้ย แต้มก็เกิน 20,000 ได้ก็โอเคแล้ว ตีบนน่ะ
協調よ。
24,000ได้ก็โอเคแล้ว
立ちなさい。
มาดูกันซิว่า เจดจะโหดอย่างที่เขาล่ำลือกันไหม ไอดีนี้ไม่มีอาเจตินะ สุ่มมาแต่เจด ลองดูกัน
どう始末するかは私の気分次第よ。
鳴り響け。いい子にしてね。
ปรับ
くるりん。
โอ้
本質は同じ。
แค่เปิดห้องมาก็แบบ
ゆっくり行きましょう。
ก็ได้อยู่นะ มอนก็เกือบตายอยู่ ไหนดู stat สิ อันนี้ stat เฮอร์ต้านะ เฮอร์ต้าก็ยังทำไม่สุด เพราะว่า level skill ก็ยังไม่เสร็จ Light Cone ก็แค่เลเวล70นะ ขัด4 stat ประมาณนี้เฮอร์ต้า ส่วนเจดก็ประมาณนี้ Light Cone เลเวล70มาได้เวลามาดูกันว่าจะเถื่อนแค่ไหน ลุย ปล่อย auto เลย
いずれ風に吹き落とされる。有言実行ね。
はっと
ルール違反よ。
くるくる。
โอ้ โอ้มันแรงนะเนี่ย
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
教育の時間よ。
โอ้โห โอ้โห
これでもう後戻りはできないわ。
くるくる。
อือหือ
まだ苦しみ足りないようね。
พูดอะไรไม่ออกนอกจากคำว่าโอ้โหหือแล้วตอนนี้ โอ้ ฆ่าบอสได้เลยปะเนี่ย ความเร็วระดับนี้
うん。
自信があるみたいだ。
くるりん。
40,000แล้วเหลืออีก3 turn
くるくる。
เอ้ยเหลืออีก3 cycle
悪い子は誰かしら。
くるりん。
โอ้เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ120,000ใช่ไหม120,000หรือ1,200,000 120,000แหละ
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
ルール違反。
100,000
くるくる。
80,000
教育の時間よ。
โอ้แรงแรงระฆังลงรัวๆเลยอ่ะ
本質は同じ。
โอ้เจ็บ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 จะตายจะตายจะตาย
いずれ風に吹き落とされる。
กาลาเกิลไม่ได้ใส่ฟื้นฟูทีมจะตายเอา
ルール違反よ。
くるりん。こんな大きなダイヤモンド
60,000หรือเปล่า
あげるね。
教育の時間よ。
くるくる。
ルール違反よ。これでもう後戻りはできないわ。
くるりん。
โอ้230,000
まだ苦しみ足りないようね。
くるくる。
เพื่อนยังไม่ได้เดินเลยนะเนี่ย ไป มันฮิวมันฮิว60,000ได้แหละแต่อาจจะฆ่าไม่ได้อาจจะฆ่าบอสไม่ได้แต่แต้มถึง60,000อยู่
悪い子は誰かしら。
くるりん。
教育の時間よ。
เอ้ยฆ่าได้นะเนี่ย ฆ่าได้นะเนี่ย
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
เหลืออีกตั้ง1 cycle น่ะฆ่าได้นะเนี่ย
有言実行よ。
ทำไปเล่นไป โอ้ปิดจุดอ่อนแล้วจบแล้ว
壊れないよ。
本質は同じ。いずれ風に吹き落とされる。つまらないわね。
ฆ่าไม่ได้ละ ตายปะเนี่ย โอ้เกือบตาย
ルール違反よ。
くるくる。
これでもう後
เอ้ยฆ่าได้หรือเปล่า
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
เฮ้ยฆ่าได้ ได้ achievement ด้วย เฮ้ยได้สถิติใหม่ โอ้โห ได้สถิติใหม่ เป็นตัวที่ทำให้ทีม Fear Fiction เนี่ยไปอีกระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดกำลังมองหาตัวละครที่จะเอามาลง PF Vision อยู่แล้วก็ ถ้าคุณมีฮิมิโกะหรือเฮอร์ต้าแล้ว สำหรับเจดนี่ก็คือเปิดเลยครับ เปิดมายืนคู่กับเฮอร์ต้าเลย เก่งมาก สวยด้วย
Whisper my ear.